แล้วเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุดแล้วสมบูรณ์ที่สุดแล้ว มีพ่อหลวง ก็ เหมือนน้ำ มีแม่ราชินีก็เหมือนป่าเพราะฉะนั้นเราก็เขียน คำไว้กับผนัง ในที่สะท้อนให้ทุกคนได้อ่านได้เห็นว่าพ่อเป็นน้ำ แม่เป็นป่า พวกเรารุ่นลูกจะรักษา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะน้ำพึ่งอยู่ที่ตำบลแม่กิ๊อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่นี่นะคะเป็นชุมชนชาวปากเกยอค่ะ วิถีชีวิตของชุมชนชาวปากเกยอแม่กิ๊นี้นะคะ เขาจะดำรงตนอยู่กับผืนดิน ผืนน้ำผืนป่าอย่างมีความสุข และสมดุลด้วยระบบบริหารการจัดการตนเองค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ ในวันนี้รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสกับพลังใจที่เข้มแข็งของพวกเขากันค่ะ
ตำบลแม่กิ๊เป็นชุมชนปาเกยอเก่าแก่ที่มาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่แห่งนี้เมื่อประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ปีก่อน ปัจจุบันตำบลแม่กิ๊ประกอบไปด้วย ห้า หมู่บ้าน สี่ หย่อมบ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคน ชาวแม่กิ๊ส่วนใหญ่ทำการเกษตร และอาศัยพึ่งพิงอยู่กับธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่ในช่วงเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผืนป่าแห่งนี้ได้ประสบปัญหาความแห้งแล้ง จากการลักลอบตัดไม้และการแผดเผาของไฟป่า ซึ่งชาวแม่กิ๊ได้รวมพลังต่อสู้กันหลายครั้ง เพื่อพลิกฟื้นผืนป่าของพวกเขาให้กลับคืนมาอุดมสมบูรณ์เหมือนในอดีต
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับคุณน้ำพึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่มาทำอะไรกันคะ
อ๋อพอดีวันนี้นัดประชุมแกนนำครับขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านนี้วีระชัยกอดวิเชียรกำนันตำบลแม่กี้นะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับ ในชวนชวนชื่นชมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะครับอีกคนหนึ่งนะครับวิลาวันไม่มาริศนะครับประธานกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วมาประชุมกันเรื่องอะไรคะ
มาประชุมเรื่องวางแผนว่าจะทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าในปีนี้นะครับ
อื ม มาวันนี้เลยต้องขอรบกวนนิดนึงค่ะ จะให้พี่พาชม
ครับ ครับ
พื้นที่ตำบลแม่กิ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีไหมคะค่ะ
ครับครับผมครับเชิญครับ
ค่ะ สมัยปู่ย่าตายายสมัยบรรพบุรุษเลยเนี่ยนะคะ ป่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผมจำความได้ว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่ในแม่กี้หมู่ที่หนึ่งเนี่ยในเขตชุมชนเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่เลยอยู่ต้นอยู่ต้นอยู่ในหมู่บ้านใจกลางหมู่บ้านอยู่เลยและสัตว์ป่ารอบๆหมู่บ้านเนี่ยผมเคยเห็นเก้งเห็นกวางนะฮะรอบหมู่บ้านผมเคยเห็นเคยเจอตอนนั้นได้ยุคหลังมาตอนที่ผมกำลังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ในยุคเวลานั้นที่บริษัททำให้ก่อเข้ามา
ปีอะไรอะคะที่ที่ทำไม้ก่อ
อ่า ประมาณปีเริ่มตั้งแต่ปีสองหนึ่งฮะ
อืม
ตั้งแต่ปีสองหนึ่งเอ่อสองหนึ่งเสร็จแล้วมันประมาณปีสองสาม ก็ถูกปิด ก็จากนั้นก็ส่งผลกระทบมาในเรื่องของไฟป่ารุนแรงบ้างในเรื่องของภัยแล้งบ้างหลังจากที่ทำไม้ก่อแค่สามปีแต่ส่งผลกระทบมาเป็นเกือบจะสิบปี เรามาฟื้นฟูที่หลังเรื่องแรกจากการเลือกไฟป่าก่อนถ้าจากการไฟป่าได้ทุกอย่างจะดีขึ้น
หลังจากชาวบ้านช่วยกันจัดการไฟป่าจนสามารถฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมให้คืนกลับสู่ความชุ่มชื้นร่มเย็นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งทำมาหากินที่อุดมสมบูรณ์ได้ดังเดิมแล้วชาวแม่กิกลับได้พบวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่อีกระลอกหนึ่งโดยทางกรมป่าไม้จะประกาศให้พื้นที่ป่าแม่กิเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เออดับเบิลเวสแค่นี้เจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าสักแค่ประกาศเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพื้นที่และสมาธิลอ
อันนี้ถ้าคือออกอันนี้คือเสียดีเลยหรอเดีย
အဒီဒီလာလောဘဂလူအော
เดี๋ยวนี้ไปซ้อมไม่เราดีจะล้อนี่
เดบาเล คือวิธีเล่นแบบเจรจาแบบบัตรแต่เราสาเดเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์สัตว์ป่า
ဒီနေရ
ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตาตายายเรา สมัยโบราณเราก็อยู่กันอยู่กับป่าเนาะถ้าไม่มีป่าเราก็อยู่ไม่ได้
ชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะผู้นำหรือแกนนำหลายคนที่ คิดว่า จะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเข้ามาอยู่ตั้งฐานในพื้นที่เพราะว่า ชาวบ้านจะอยากจะดูแลจากการเองนะครับสมัยปู่ย่าตายายเขาเคยอยู่มาเขาเคยทำมาหากินมา ทำไมจนถึงปัจจุบันแล้วเขาอยู่กันได้นะครับคือ ตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าชาวบ้านนะมีจิตสำนึกหรือว่า มีจิตที่ว่าอยากจะดูแลผืนป่า โดยชุมชนดูแลเองผมคิดว่าไม่คงไม่มีปัญหาหรือว่าคงไม่มีวิกฤตนะครับที่จะเกิดขึ้นเหมือนก่อนๆนะครับ
ตอนนั้นผมถ้าไม่ลืมนะว่าจะประกาศ แผ่พระราชฉบับที่เจ็ดอะ ว่าชาวเขาอยู่กับป่าไม่ได้ คือเราอยู่แม่ฮ่องสอนไม่มีไม่มีพื้นราบจะมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าประกาศว่าเขาอยู่กับป่าไม่ได้ สมมติผมอยู่เมื่อกี้ห้วยซ่าน ที่นาก็อยู่ห้วยซ่าน ไล่ผมลงมือปอนผมไม่มีที่อยู่ก็ เกิดปัญหาถ้าถ้าสองฝ่าย กับตำบลเมื่อกี้ตำบลมือปอน
ก็รู้สึกว่าที่ที่อยู่ที่ทำกินและที่อยู่ มันอยู่นี่จะไปหาอะไรก็กลัวเขาจับ ไปเอาหน่อไม้เอาผักเอาอะไร กลัวทุกอย่าง
ในช่วงเวลานั้นนะครับเจ้า พี่น้องชาวบ้าน รู้สึกว่ามีความกระวนกระวายมาก เพราะยังไม่แน่ใจว่าถ้ามีการประกาศ เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้ว วิถีชีวิตที่เดิมๆเขาปฏิบัติกันเขาจะเป็นอย่างไร เขาเล่าพี่น้องชาวบ้านฟังว่าทางงานเราต่อรองกับเจ้าที่ เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ไหม เราจะปรึกษาหารือว่าการการเขตพื้นที่ประกาศเนี่ยให้กันตรงไหนนอกจากนั้นเสร็จแล้วเราขอได้ไหมว่าไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องมีสำนักงาน หรือสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐมาตั้งอยู่ในพื้นที่ เราขอ จัดการกันเองเจ้าที่ภาครัฐไม่ต้อง มากำกับดูแลควบคุมแต่เป็นพี่เลี้ยงและคอยแนะนำคอยชี้แนะนำด้านกฎหมายด้านความรู้ต่างๆเราก็พาพี่น้องชาวบ้านไปไปเดินเดินป่าพร้อมเจ้าที่ป่าไม้ ไปเดินไปชี้จุดเรากำหนดว่าตรงนั้น เราอนุญาตให้การได้ให้การพื้นที่เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ ตอนนั้นพี่น้องชาวบ้านก็พอใจมากพอพี่น้องชาวบ้านพอใจก็เราก็จัดตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาเสร็จแล้วเราเราเราก็จัดตั้งเป็นคณะกรรมการ คณะกรรมการชุดนั้นควบคุมดูแลทั้งตำบล แต่แต่ละหมู่บ้านก็เราก็จัดตั้งคณะกรรมการแต่ละหมู่บ้านขึ้นมาอีกและหลังจากนั้นเราก็เราก็ร่างระเบียบ ข้อตกลง กับหมู่บ้านว่าเราเราควรจะทำระเบียบอย่างนี้ไหมมีแต่ละข้อละข้อมีบทลงโทษอย่างนี้ไหมเราก็ทำผมรู้สึกดีใจมากและพี่น้องชาวบ้านก็ดีใจมากตอนนั้นดีใจว่าเรามีทางออกแล้ว เราอยู่ในป่าได้เราอยู่กับอยู่กับเจ้าหน้าที่ได้
แล้วอย่างกำนันเองอะนะคะ ได้มาสานงานต่อจากรุ่นพี่ๆเนี่ยนะคะ
ครับครับครับ
ต้องทำยังไงบ้าง
สมัยนั้นก็คือผมเป็นตัวแทนของประธานเยาวชนอยู่ครับคือ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับไฟป่าหรือว่าอยากจะให้คนที่มีพละกำลังนะครับมีแรงที่ว่าจะไปช่วยบริหารจัดการเกี่ยวกับไฟป่าเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้เข้าไปร่วมตามที่รุ่นพี่ ได้มีแผนงานหรือว่าได้
อืม
ได้ได้บอกมานะครับ
ปัจจุบันกำนันได้มีตำแหน่งในเรื่องของประธานกลุ่มอนุรักษ์ด้วยปัจจุบัน
ค่ะ
และกำนันได้รับแหนบทองคำเพราะการจัดการป่าเนี่ยเป็นเป็นต้นเรื่องที่ได้รับแหนบทองคำมา
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องไฟป่านะคะ แล้วก็ตอนเอ่อช่วงที่อยู่ที่โรงเรียนนะนะคะได้บอกว่ามีการประชุมเรื่องทำการการทำแนวกันไฟป่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แล้วพรุ่งนี้เราไปไปประชุมชาวบ้านที่บ้านพระโทเพื่อจะเตรียมการในเรื่องของการทำแนวกันไฟในปีนี้
ดีเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะไปพักแรมกันที่บ้านป้าโท
ครับ
คืนนี้
ครับ
นะคะ ไปกันเลยดีไหมคะ
ครับผมครับเชิญครับ
ครับ
ด้วยความรักและหวงแหนผืนป่าของตนเอง ชาวแม่กิ๊จึงได้จัดตั้งชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลแม่กิ๊ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พวกเขาช่วยกันดูแลป่าของตัวเองอย่างเข้มแข็ง นอกจากการจัดการไฟป่า ยังมีการจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกให้ชาวบ้านเข้ามาใช้สอยได้ ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับ และส่วนที่สองเป็นพื้นที่ห่วงห้าม ซึ่งมีเป้าหมายว่าจะทำพิธีบวชป่าให้ทั่วทุกพื้นที่ และยังมีการปลูกป่าทดแทนทุกๆปีอีกด้วยค่ะ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะรอบๆหมู่บ้านเลยก็คือเป็นป่าชุมชน
ครับเป็นป่าชุมชนทั้งหมด
ที่ชาวบ้านช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแลกันเอง
ที่นี่ทำแนวกันไฟแล้วก็ดูแลเรื่องไฟป่าอย่างจริงจังด้วย
ครับครับใช่ใช่
วันนี้จะมีการประชุมในเรื่องของการทำแนวกันไฟ
ใช่ครับประชุมเสร็จเรียบร้อยก็จะเลิกไปทานกาแฟ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็คงจะต้องขอเอ่อติดตามไปชมในเรื่องของการประชุมด้วย
ครับได้เลยได้เลยครับ
ค่ะไปด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ แล้วก็อือโผของสวัสดี พี่น้องพ่อแม่ทุกคนที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลน้ำป่า การดูแลทรัพยากรป่าต่างๆต่อเรื่องที่จะทำอย่างกาแฟ
นี่คือบ้านแม่กี้นะครับ ระยะ จากนี้ถึงตรงนี้นะเราก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันระยะทางก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งด้วยที่ผมเสนอว่าทำตัวนี้ไหมถ้าเห็นด้วยก็ขอยกมือด้วยนะครับ
เมื่อเช้านี้เราได้ไปปฏิบัติการจริงกันบนบนเขานะในการทำแนวกันไฟป่า วิธีการที่ทำตรงนี้เนี่ยนะคะใช้ได้ผล มากน้อยแค่ไหนคะ
เกิดประโยชน์สูงเพราะว่าถึงแม้เราทำไม่กว้างเท่าไหร่แต่ไฟป่าที่จะข้าม ตัวตัวตัวแนวกันไฟนั้นก็ค่อนข้างที่ยาก แต่ไม่ใช่ไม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 ่ทำขนาดนั้นตลอดนะแล้วแต่ว่าสภาพพื้นที่ แต่กระตัดต้นไม้นี่ไม่มีกระตัดเลยนะครับเพียงแต่เอาใบไม้ใบไม้ใบหญ้าออก แค่นั้นนะคือคือแยกเชื้อเพลิงออกจากตัวที่ห้ามให้ไฟเข้าไปตอนที่เราทำแนวกันไฟแล้วเพราะว่าแนวกันไฟเราแบ่งเพียงแต่ว่าเราแบ่งพื้นที่สองแบ่งแบ่งไปสองโซนโซนหนึ่งห้ามไฟเข้าโซนหนึ่งจะทิ้งให้ไฟไฟไหม้แต่ถ้าท่านี้เท่านั้นนะครับเมื่อเกิดไฟป่าแล้วเราก็ช่วยกันไปดับ
ค่ะ
การช่วยไปดับเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายเรื่องที่อันตรายมาก
อือฮึ
ถ้าคนไม่ได้อบรมไม่ได้ ได้รับคำชี้แจงต่างๆแนะนำต่างๆว่าวิธีไปดับวิธีไปไปไปสู้กับไฟเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยก็อันตรายแต่ว่าใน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 ความพยายามของพี่น้องชาวบ้านก็เกิดความสำเร็จ
ทางชุมชนนะคะได้ช่วยกันดูแลพื้นป่าขนาดใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่ถึง หนึ่งแสนสองร้อย ไร่เนี่ยนะคะ รู้สึกหนักใจอะไรบ้างไหม
ความหนำใจก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้ชาวบ้านก็มีจิตสำนึกที่จะรักษาแต่ตอนแรกๆที่ท่านนายกบอกว่า มีผลกระทบมากที่สุดปีที่หนึ่งที่เกิดไฟไหม้มากที่สุดนี่นะ ชาวบ้านบางคนก็อาจจะมี ไม่ค่อยคิดดีก็มี ก็หมดกำลังใจก็มีแต่ไม่เป็นไรตั้งหลักคิดใหม่ คิดใหม่แล้วก็เริ่มดำเนินการใหม่
กำนันคะแล้วนอกจากในเรื่องของการทำแนวกันไฟแล้วเนี่ยนะคะ ทางในชุมชนเนี่ยนะคะมีมาตรการในการที่จะทำเรียกว่ามีการจัดการทางด้านอื่นอะไรอีกบ้าง
เรา พี่น้องตำบลแม่กี้ได้ร่วมทำทุกปีก็คือกิจกรรมในด้านที่ว่า ดูแลรักษาน้ำอย่างเช่นว่าพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านนะครับมันจะมีแม่น้ำอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับ คือแต่ละหมู่บ้านก็ได้หารือกันว่า พื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านนี่พื้นที่ตรงไหนที่ว่าเหมาะสมว่าควรอนุรักษ์ไว้ เพื่อเพื่อมีสัตว์ป่านะครับได้เพาะพันธุ์คือแต่ละหมู่บ้านก็มีพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นก็มีกิจกรรมในด้านที่ว่าดูแลป้องกันเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ทางด้านป่าไม้นะครับ ทุกหมู่บ้านก็ได้ยึดไอ้กฎระเบียบหมู่บ้านอยู่ครับทรัพยากรที่ชาวบ้านดูแลอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าดูแล แล้วก็ไม่ให้ชาวบ้านไปใช้ประโยชน์เลยไม่ใช่ครับคือ ดูแลส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านเอาไปใช้ประโยชน์อยู่ส่วนหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมก็จะมีทุกปีที่ว่าได้จัดซื้อพันธุ์ กล้าไม้นะครับไปปลูกเสริมในพื้นที่ที่ว่าเสื่อมไป
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้มีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์นะคะ ทรัพยากรป่าไม้ทั้งผืนดินผืนน้ำผืนป่า
มีความภูมิใจแล้วก็ มีจิตตลมที่อยากจะมีส่วนร่วมมีความรับผิดชอบร่วมกับผู้ชายแล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดคือเราได้รักษาผืนป่าด้วยกัน
เหนื่อยไหมคะ
ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะเพราะว่าที่ทำมานี่เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านเขาก็แบ่งไปตามเขตที่เขารับผิดชอบอยู่เนาะค่ะ แล้วการไปทำแนวกันไฟหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันไปกันหลายๆคนมีความรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ได้ผลทำให้มีกำลังใจค่ะไม่ขาดกำลังใจค่ะ
ผมเกิดตำบลแม่กี้ แล้วก็ประเทศไทย เราอยู่เมืองไทยเราต้องรักษาป่ารักษาน้ำ ถ้าเราไม่รักษาป่าป่าก็หมดน้ำก็หมด เราก็จะหมดชีวิตเหมือนกัน
ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับจะตั้งใจที่ว่าจะดูแลรักษาผืนป่า ของพื้นที่เราผืนนี้ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปตลอดไปครับ
ชาวแม่กี้นะคะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าชีวิตคนเราจะรอดได้ก็เพราะทรัพยากรธรรมชาติเลี้ยงดูและในขณะเดียวกันนะคะทรัพยากรธรรมชาติจะอยู่รอดได้ก็เพราะการใช้ประโยชน์อย่างเคารพควบคู่ไปกับการรักษาป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะคะช่วงหน้าพบกับคนไทยใจดีค่ะ
คนไทยใจดี
ภาพนกเงือกจำนวนไม่น้อยที่เห็นนี้คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของนักวิจัยไทยที่มีส่วนในการนำผลงานวิจัยต่อยอดไปสู่การเพิ่มปริมาณนกเงือกในประเทศไทยทำให้การพบเห็นนกเงือกไม่ใช่เรื่องยากเย็นเกินไปนักในผืนป่ามรดกโลกของไทย
นกเงือกที่เราศึกษามา สามสิบสอง ปีเนี่ย เราเรามีข้อมูลว่าตอนนี้มีนกเงือกครบ สองพัน ตัวแล้ว ลูกนกที่ออกมานะครับในรอบ สามสิบสอง ปีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ
ความที่นกเงือกกินผลไม้ที่หลากหลายโดยกินทั้งเปลือกแล้วขย้อนเมล็ดออกมาบวกกับความที่นกเงือกมักบินไปในที่ไกลๆจึงสามารถพูดได้ว่านกเงือกเป็นนักปลูกป่าตัวยงเลยทีเดียวปตทสผเห็นความสำคัญของนกเงือกซึ่งนักวิจัยถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าจึงสนับสนุนการศึกษาวิจัยนกเงือกอย่างจริงจังและขอร่วมภาคภูมิใจในผลสัมฤทธิ์ที่เห็นเป็นรูปธรรมนี้ด้วย
งานวิจัยเนี่ยถ้าไม่เอามาใช้เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับทีนี้สิ่งที่เราทำมา สามสิบ ปีเนี่ยรู้ว่ามัน ปัญหาของนกเงือกคืออะไร ปัจจัยพื้นฐานที่เราศึกษามาเราก็นำมาใช้ในเรื่องของการจัดการเพราะนั้นการวิจัยก็จะมีประโยชน์นกเงือกไปที่ไหนบ้างเราก็มีใช้วิทยุติดดาวเทียม นะครับเรารู้ว่าโอ้นกที่เขาใหญ่นะบินไปถึงทับลาน
นกเงือก นกโบราณที่ถือกำเนิดมาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า ล้านปี เหตุใดจึงเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ โลกเรามีนกเงือกกี่ชนิด ประเทศไทยมีนกเงือกชนิดใดบ้าง มาร่วมค้นหาคำตอบเหล่านี้ได้ ในงานวันรักนกเงือก สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงทุ่มครึ่ง บริเวณสวนนกเงือกคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วคุณจะรักนกเงือก ร่วมสนับสนุนการศึกษาวิจัยนกเงือกโดยปตทสผ.
ผืนป่ามีชีวิตของเรามีถ้าผืนป่าหมดไปชีวิตของเราชุมชนของเราก็ตายไปหมดปู่ย่าตายายสอนผมว่า เราต้องกีเบพอเพียงกีเบอยู่ได้กีต้องรักษาเราโจแต่ไม่เป็นไรขอให้ใจรวยก็พอ